อย่าคาดหวังโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง อย่าคิดว่าใครจะดีกับเรา และอย่าคิดว่าใครจะไม่ดีกับเรา ถ้าเราคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องดีกับเราไปทั้งหมด มันคงเป็นไปไม่ได้ คุณดีกับคนอื่นก็ใช่ว่าคนอื่นจะดีกับคุณ คุณไม่นินทาคนอื่น ไม่ใส่ร้ายคนอื่น ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะไม่นินทาหรือใส่ร้ายคุณ คุณไม่เคยแทงข้างหลังใคร ใช่ว่าจะมีใครที่ไม่คิดจะแทงข้างหลังคุณ ในสังคมมีแต่ผลประโยชน์ ไว้ใจหรือให้ใจใครมากเกินไปมันไม่ดี เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวของเราไม่จำเป็นจะต้องประกาศให้คนอื่นเขารู้ เราควรที่จะเลือกคบคนบางคน และเราควรรักษาระยะห่างกับคนบางคน มิตรแท้และศัตรูจะเกิดมาพร้อมๆกันตอนที่เราหกล้ม ใครที่เป็นมิตรแท้เราจะคอยช่วยเหลือเรา ส่วนใครที่เป็นศัตรูเรา มันจะคอยซ้ำเติมและเหยียบซ้ำเรา เราลองดูนะครับว่าในชีวิตเราเองเนี่ยมีใครเป็นแบบนี้บ้าง ถ้ามีใครเป็นแบบนี้ เราก็อย่าไปคาดหวังอะไรกับกลุ่มคนพวกนี้ เพราะว่าเราไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวัง เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ